เอาจริงนะแก วันที่ฉันเห็น ข่าวนี้ ข้อความนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นจุดอ่อน ของทีมจุดอ่อนของด้อมพีรพันธ์ แล้วฉันก็รู้สึกแวบขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ย แม่งการเมืองแม่งโคตรสกปรกเลย ทำงานในไร่ในสวนเนี่ย สกปรกอาบน้ำมันก็หาย แต่การเมือง ล้างน้ำไม่ออกซักไม่ออก เราออกมาพูดความจริง เราก็ถูกโจมตีว่าเราคือคนที่ปล่อยเฟคนิวส์ แล้วฉันก็เหมือนกับ เป็นเป้าหมายเป็นจุดอ่อนของทีมที่เขามาโจมตีฉันแล้วก็ กลายเป็น ภาพรวมทุกคนจะต้องมา เดือดร้อนไปกับฉันด้วยแล้วก็ ทุกคนจะต้องเสื่อมเสียไปกับฉันด้วย เพราะเขาใช้คำว่าด้อม แล้วมันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ กูไม่อยากแม่งทำให้ใครเดือดร้อนเพราะกูว่ะอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วก็ ตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าว่า ฉันคงจะอาจแบบ จะต้องแบบ พอแล้วล่ะอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ มัน มันทำให้คนที่รอบตัวเดือดร้อนอะเนาะ เราก็รู้สึกว่า แม่งเอ้ยกูแบบ ทำไปทำไมวะอะไรเงี้ยแบบ แต่พอแบบ เราก็แบบพอดีเพื่อนก็แบบให้กำลังใจเนาะก็มีคนให้กำลังใจแล้วก็มีคนว่า ซึ่ง เราคิดว่าแบบ ตัดสินใจแล้วทำให้คนในครอบครัวก็เป็นห่วงแล้วก็แบบ บางครั้งเขาก็ถามว่าเอ้ยทำไปทำไมอะไรเงี้ยมีแต่คนด่าอะไรเงี้ยแบบ ไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยแบบ มันก็รู้รู้สึกว่า คือ แม่งมันจะทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมแบบ ความคนพูดความจริง คนที่อยากจะรักคนดีมันอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมในในสังคมประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เสียใจนะคือเราก็ รู้สึกว่า มันหลายๆอย่างอะ ก็กะว่า เพื่อนเรียกประชุม ก็กะว่าจะ บอกเพื่อนๆวันนั้นน่ะนะแต่ เราก็เข้าใจว่าประชุมเรื่องนี้ แต่พอพอปรากฏว่า เข้าประชุม ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยแล้วก็ ในทีมด้อมพีรพันธ์ทุกคนอ่ะ เขาก็น่ารักมากเขาแบบ เขาไม่ถามถึงเรื่องนี้ไม่ถามถึงที่มาไม่ถามว่าเพราะอะไรนู่นนี่นั่น ไม่ถาม เขาแค่พูดว่าคำเดียวว่า เขาเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเขาก็รู้ว่า เราเป็นคนยังไง แล้วเขาก็ให้กำลังใจอะมึง ไอ้ที่ฉันคิดว่าฉันจะแบบเฟดตัวออกมาฉันก็ มันก็ทำให้ฉันอะ ต้องอยู่ต่อ มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าเนี่ย กำลังใจมันสำคัญว่ะ ถึงแม้ว่าเหมือนเราจะเป็นคนเข้มแข็งเหมือนใครจะเป็นเข้มแข็งขนาดไหนแต่ถ้า โดนโจมตีถูก ปัญหาถูก สังคมถูก บีบคั้นกดดัน มันก็ อ่อนแอได้อะเนาะฉันก็แบบ ยิ่งฉันทำให้ฉันเข้าใจคิดแล้วก็สงสารลุงตู่ขึ้นมาว่าเขาต้องเจออะไรมาอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยกูเจอแค่นี้กูถอยแล้วเหรอกูท้อแล้วเหรออะไรเงี้ยแบบ มันก็แบบ เลยตัดสินใจว่าอืม ก็คงทำต่อไป แม่ติ้วขอกำลังขอบคุณ กำลังใจ ที่ทุกคนให้มาแล้วก็ คอย support แม่ติ้วตลอด ในวันที่อ่อนแอมันช่วยได้มากจริงๆ ขอบคุณด้อมพีรพันธ์ขอบคุณทุกคน เราจะสู้กันต่อไปนะ